วันนี้เข้าสวน สวนสราญสาม ที่ริมน้ำบางปะกงฉะเชิงเทราสวนผักไร้สาร เป็นวันที่ฝนฉ่ำมาก แต่ว่าร้อนมากเหงื่อเต็มตัวเลย อากาศอบอ้าว แล้วก็เป็นวันที่สวนตัดสินใจปิด สิบสี่ วันตามมาตรการของภาครัฐนะคะ ไม่ให้คนงานเข้าคนสวนเข้า เพราะว่าต้องการให้ทางทีมงานได้อยู่กับครอบครัว อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย ถ้าเกิดเราเปิดสวนแล้วลูกเขา พ่อแม่เขาเป็นอะไรไป ใครจะรับผิดชอบ ดูแลไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในวิถีที่ที่เราทำได้ เราปิดสวน เอ่อ สิบสี่ วัน ทั้งๆที่ผลผลิตเนี่ยกำลังงอกงามมากเลย เราก็ปล่อยให้เขาโตไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ค่อยว่ากัน รายได้ก็สำคัญ แต่ชีวิตสำคัญกว่า ก็ขอให้พวกเราดูแล ตัวเรา ดูแลครอบครัวเราให้ปลอดภัย แล้วก็ขอให้ ประเทศชาติอยู่รอด วิกฤตครั้งนี้เราต้องสู้ไปด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันกินผักเป็นยา กำลังใจ กำลังใจมากๆเลย ส่งไปจากสวนสราญ สวนผักไร้สาร ริมน้ำบางปะกง ฉะเชิงเทรา ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ สู้ๆค่ะ